สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเรื่องสำหรับการนะคะทำทีมในการทำธุรกิจ Unilever Network โดยเฉพาะเลยนะคะ ในช่วงประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยพอประกาศทริปบาหลีออกมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเรื่องหนึ่งที่นกได้กลับมาทบทวนตัวเองมากๆเลยนะคะ แล้วก็ย้อนกลับไปเนี่ยบางทีมานั่งถามตัวเองว่า แล้วก็มีชอบมีคนถามว่า ทำไมแบบตอนแรกๆ ตอนเด็กๆถึงสำเร็จเร็วนะคะ ทีนี้ด้วยความที่ทำธุรกิจมานานแบบ 15 ปีแล้วเนี่ยบางทีมันลืมเหมือนกันนะคะ แล้วก็เดือนที่แล้วเนี่ยมีโอกาสได้ทบทวนเรื่องนี้เยอะๆมากๆเลยนะคะ ก็เลยได้พบว่าตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมีงานงานหนึ่งที่นกก็ทำเยอะไม่แพ้กับ สมัยไหนๆเลยนะคะ แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยประมาณ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเบาเรื่องนี้ลงไปเยอะเลยนะคะ มีหลายๆเหตุผลนะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเบาเรื่องนี้ไปนะคะ เรื่องที่นกกำลังพูดถึงอยู่เนี่ยก็เรียกว่าการ coaching นะคะ จริงๆภาษาพวกเราเนี่ยเราใช้คำว่าการทำงานเชิงลึกมาโดยตลอด แต่ทีนี้การทำงานเชิงลึกเนี่ยต้องบอกว่าสมัยใหม่เนี่ยเขาก็ใช้คำว่า coaching ดีกว่าเนาะ ทีนี้ coaching เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะคิดว่าการสอนงานหรือ coaching เนี่ยเราทำเฉพาะคนที่ติดตัวกับเราก็พอนะคะ แต่ต้องบอกว่าในธุรกิจนี้นะมันมีเคล็ดลับมีเทคนิคอย่างหนึ่งที่ถ้าเราอยากให้ทีมงานของเราเนี่ยนะคะ เราค้นพบคนที่เป็นเขาเรียกเพชรน้ำงามของธุรกิจเราเร็วๆนะคะ เป็นคนที่จริงจังนะคะ เป็นคนที่ลุยกับแพลตฟอร์มเราจริงๆได้เร็วนะคะ แล้วก็อยากเจอเป็นจำนวนมากๆ แล้วก็อยากให้ความสำเร็จของท่านหรือทุกธุรกิจของท่านเนี่ยเติบโตเร็วมากเนี่ยเราว่าเรื่องนี้เป็นหัวใจสำคัญมากคือเรื่องของการ coaching นะคะ ทำอะไรที่ไม่เหมือนเดิมยังไง ต้องบอกว่าการ coaching คือการที่เราเนี่ยไม่ใช่แค่สอนให้เขารู้ว่าทำงานยังไง อันนั้นข้อที่1คือสอนให้เขารู้ว่าทำงานยังไง 2คือเราพาเขานะคะ ให้ทำ เช่นเราบอกว่าเราสอนเรื่อง list รายชื่อเนี่ย เราต้องพาทำ list รายชื่อด้วย เราบอกว่าเราสอนให้เขาออกไปค้นหานะ ไปนัดหมายในการคุยเรื่องของแพลตฟอร์มเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ย เราต้องสอนเขาในการนัดจริงด้วยนะคะ หรือเราต้องไปออกเคสกับเขาจริงๆด้วย แบบนี้เขาเรียกการ coaching คือมีการลงงานด้วยกันนะคะ แต่อีกส่วนหนึ่งนะที่สำคัญมากแล้วหลายๆคนอาจจะลืมคือการ coaching เรื่องของการทำงานในเชิงการสร้างทีมนะคะ แล้วก็ coaching ในเรื่องของการทำแนวคิดนะคะ การ coaching เนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ตัวเรานะ แต่การ coaching ที่ดีมากก็คือเราจะต้องโค้ชคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา แล้ววิธีการทำให้องค์กรโตเร็วก็คือโค้ชคนที่อยู่ใกล้ตัวเราแล้วนะคะ เมื่อเขาเนี่ยเราไปทำงานกับเขาแล้วเขามีทีมงานข้างล่างนะคะ วิธีการที่ทำให้รวดเร็วคือเราก็ต้องไปโค้ชทีมงานข้างล่างเช่นเดียวกัน แล้วการโค้ชทีมงานข้างล่างเช่นเดียวกันเนี่ยข้อต่อที่ห้ามลืมเด็ดขาดเลยก็คือท่านต้องไปพาทีมงานยกตัวอย่างคุณ A นะคะ เป็น upline ของคุณ A1 เนาะแล้วก็ A1 ก็ไปตาม A2 มาทำอย่างเงี้ยนะคะ ต่อกันเป็นลูกชิ้นแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่า A1 นะคะกับ A2 โทษ A A1 กับ A2 เนี่ยทำงานเนี่ยต้องบอกว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราทำงานกับทุกคนเลยเวลาเรา coaching นะคะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำเนี่ยเมื่อทำในจุดที่ลึกที่สุดต้องให้ upline เขานะคะเข้ามาเรียนรู้กระบวนการในการทำงานด้วยเพราะว่าสิ่งหนึ่งมันไม่ใช่แค่สอนการทำงานพื้นฐานให้เป็นแต่ทักษะอีกอันที่เราต้องสอนเขาให้เป็นคือการสอนเขา ให้ไปสอนคนอื่นเป็นวิธีการสอนเขาให้ไปสอนคนอื่นเป็นคือสอนคนของเขา ให้เขาดูแล้วให้เขาเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยนกก็หลุดงานตรงนี้ไปเยอะมากนะต้องบอกจริงๆแล้วก็ตอนนี้กลับมาทำเยอะมากๆทำยังไงบ้างนะคะก็คือทำงานแบบ coaching เป็นลำดับลึกนะคะทำงานกับทุกคนนะคะในสายงานดิ่งในองค์กรแล้วให้ทีมงานด้านบนของเขามารับรู้ว่าเขาจะต้องสอนงานทีมนี้ยังไงเพราะถ้าเขารู้ว่าเขาทำงานกับทีมนี้ยังไงนะคะเขาจะรู้ว่าเขาจะใช้วิชานี้แหละไปสร้างสาขาอื่นๆของเขาได้อย่างไรนะคะแล้วจะ coaching ยังไงให้มันมีประสิทธิภาพล่ะนะคะก็ต้องบอกว่า ท่านเลือกออกมานะคะในแต่ละสาขาของท่านเนี่ยนะคะในแต่ละสาขาของท่านเนี่ยท่านเลือกสายที่เรียกว่าเป็นสายตัวอย่างโค้ชนะคะหรือภาษาเราก็เรียกว่าสาขาโมเดลเล็กนะคะเลือกออกมานะคะเมื่อเลือกออกมาเสร็จแล้วนะคะให้ท่านนะคะทำยังไงก็คือว่า ให้เราเนี่ยลองไปโค้ชคนข้างล่างสุดโดยมี upline ของเขาทุกระดับชั้นเนี่ยมาลุมมาตุ้มนะคะในการ coaching ด้วยกันนะคะแล้วถามว่าทำบ่อยแค่ไหนต้องเรียนทุกท่านนะคะว่าการทำงานเนี่ยต้องมีการวิจัยประเมินผลตลอดเวลา ฉะนั้นทำบ่อยแค่ไหนนกบอกเลยว่านกแนะนำให้ทำทุกอาทิตย์ในทุกสายงานอุ้ยมันไม่เยอะไปหรอท่านเชื่อนกนะคะท่านทำงานเยอะขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะมันจะทำให้คนของเราไม่ใช่แค่ทำงานของเขาเป็นแต่เขามีทักษะเพิ่มในการไปสอนคนอื่นให้เป็นซึ่งนี่คือกุญแจนะคะนี่คือน็อตตัวสำคัญที่ทำให้คนมี passive income จะให้เรามีทีมงานที่เป็น passive income ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อยากให้ท่านกลับไปใส่ใจนะคะ1คือโค้ชทุกจุดเนาะทุกจุดแต่ทุกจุดตรงนั้นถ้าเขาเป็นจุดที่เขามี upline ในสายงานเดียวกันท่านจะโค้ชเขาต้องให้มี upline มาร่วมด้วยเสมอ และข้อที่2ก็คือโค้ชบ่อยแค่ไหนโค้ชทุก อาทิตย์นะคะเพราะว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะโลกสมัยนี้มันเร็วมากนะคะ เดือนละครั้งไม่พอแล้วนะคะนั้นอยากให้มีประสิทธิภาพก็นกฝาก2ข้อที่นกเองไปทำมาในเร็วๆนี้แล้วได้ผลดีมากท่านลองมาทำดูนะคะลองไปทำดูแล้วได้ผลดีหรืออยากแบ่งปันยังไงนะเพิ่มเติมหน่อยนะคะวันนี้ชอบฟังแล้วชอบกดไลค์ให้หน่อยแต่ถ้าเอาไปทำแล้วดีช่วยกลับมาคอมเมนต์ข้างใต้ให้หน่อยนะคะว่าดีอย่างไรชอบอย่างไงนะคะก็วันนี้ฝากไว้เรื่อง coaching แค่นี้นะคะในครั้งหน้าๆเดี๋ยวจะนำรายละเอียดอื่นๆมาคุยเพิ่มให้ฟังนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับนกอรอนงค์นะคะ วันนี้เนี่ยเรื่องที่นกจะมาพูดต่อนะคะ ก็จะต่อจากหัวข้อที่แล้วก็คือเรื่องของการ coaching นะคะ นกซอยย่อยออกไปเป็นหลาย ๆ ตอนหน่อย เพื่อที่ให้ท่านได้เข้าใจลึกซึ้งถึงเรื่องของการ coaching นะคะ วันนี้แอบมีโพยนิดนึงนะคะ ขอดูโพยก่อนวันนี้เนี่ยก่อนที่นกจะบอกว่าโค้ชใครเนี่ยนกก็เชื่อว่าท่านหลายท่านอาจจะมีทีมงานอยู่แล้วนะคะ หรือถ้าท่านยังเป็นคนที่ไม่มีทีมงานเดี๋ยวท่านเรียนเรื่องนี้วันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าท่านมีท่านก็เอาวันนี้ไปใช้ได้เลย แต่ถ้าท่านยังไม่มีนะคะ ให้ท่านย้อนกลับไปฟังเรื่องของการสปอนเซอร์นะคะ เพื่อที่จะหา partner ทางธุรกิจเข้ามาในแพลตฟอร์มของเราก่อนเนาะต้องย้อนกลับไปที่เรื่องนั้นก่อนแต่อย่างไรก็ตาม วันนี้เนี่ยเข้ามาฟังแล้วนะคะ ก็ลองศึกษาไปด้วยเลยนะคะ วันนี้เรื่องของการ coaching นกจะบอกว่าหลายคนชอบถามว่าเราจะให้โค้ชเรื่องอะไรอ่ะจะให้คุยกับทีมงานเนี่ยคุยเรื่องอะไรนะคะเราจะบอกว่าตั้งแต่นกคุยมาเนี่ยนะนกว่ามันหนีไม่พ้น4เรื่องนี้จริงๆนะคะ ก็คือมีแค่กี่เรื่องนะคะ มีแค่4เรื่องนะคะ เรื่องแรกที่นกอยากจะบอกเลยก็คือว่าทุกๆเดือนเนี่ยตอนต้นเดือนเนี่ยเราจะต้องคุยอะไรกันนะคะ ทุกๆเดือนตอนต้นเดือนเนี่ยสิ่งที่จะต้องคุยเขาเรียกว่าการวิเคราะห์องค์กรและการตั้งเป้าหมายนะคะ การวิเคราะห์องค์กรและการตั้งเป้าหมายอยู่ในข้อเดียวกันเลย เพราะว่าอะไร การที่ให้เขามาเขียนองค์กรด้วยกันกับเราเนี่ยนะคะ เราจะทำให้เขาอะ เราจะเป็นโอกาสที่เราจะได้ชวนเขาคุยว่าเป้าหมายของเขาคืออะไรนะคะ รวมถึงว่าตอนนี้บรรยากาศนะคะ หรือว่าสถานะทางธุรกิจของเขาเนี่ยเทียบกับเป้าหมายที่เขาจะต้องทำเนี่ยเขายังขาด หรือเขายังต้องทำอะไรเพิ่มอีกนะคะ มันเป็นการชวนกันคุยเรื่องของการทำงานแบบง่ายๆ soft ๆนะคะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า target oriented ก็คือว่าชวนคุยเรื่องเป้าหมายแบบเรียกว่ามีเหตุมีผลนะคะ ไม่ใช่ว่าถ้าอยู่ดีๆเนี่ยไม่มีหัวไม่มีหางแล้วไปชวนคุยเลยเนี่ยบางคนเขามองว่าเราไปกดดันเขา แต่ถ้าเราเนี่ยพยายามกางธุรกิจเขาออกมาดูก่อนนะคะ แล้วก็พยายามที่จะถามถึงความต้องการของเขาแล้วก็วางแผนนะคะ ง่ายๆก็คือเขียนองค์กรออกมานะคะ แล้วก็วางแผนร่วมกันว่าเขาเนี่ยสอบถามเขาว่าเขาอยากจะมีเป้าหมายในธุรกิจเนี่ยในระยะ 3 เดือน 6 เดือนเนี่ย เขาต้องการอะไร แล้วในเดือนนี้เขาต้องการที่จะ improve หรือพัฒนาจากเดือนที่แล้วเนี่ยเท่าไหร่ยังไง เพื่อที่จะออกมาเป็นแผนประจำเดือน จะได้ชวนกันทำงานได้ อันนี้คือข้อที่1นะคะ แล้วก็อีกอย่างที่เป็นประโยชน์มากๆของการทำข้อที่1ซึ่งนกใช้เวลาอธิบายเยอะนิดนึงเนาะ ข้อที่1เนี่ยเพราะว่าต้องเรียนว่าเวลาที่คนเริ่มมีทีมงานหลายๆคนเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรียกว่าความดูแลของตัวเองเนี่ยสิ่งที่คนจะไม่เคยทำก็คือการเคยได้เป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับได้เป็น upline ว่าง่ายๆนะคะ ก็คือได้เป็นโค้ชเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าฉันจะต้องโค้ชคนไหน และฉันจะต้องโค้ชคนไหนก่อนคนไหนหลัง หรือโค้ชคนไหนอย่างไรนะคะ คือสอนงานคนไหนยังไงเนี่ยเพราะฉะนั้นวิธีการในการที่ทาง หัวหน้าทีมหรือโค้ชนะคะ จะช่วยทีมงานของท่านเองเนี่ยกางองค์กรดูแล้วก็วิเคราะห์ทีละคน ถ้าเป็นไปได้ก็คือทำทุกอาทิตย์เลยนะคะ แต่ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดือนหนึ่งอย่างน้อยท่านต้องทำเนี่ยเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยแบ่งเวลาเป็น เรื่องของแบ่งเวลาว่าจะต้องโฟกัสใครให้เวลาใครเนี่ยสำคัญมากๆตรงนี้เนี่ยต้องชี้ให้ชัดเพราะว่ามันไม่ใช่ความลำเอียงนะคะถ้าเราไม่มาวิเคราะห์องค์กรเนี่ยเราอาจจะให้เวลาผิดด้วยความอาจจะรักคนนั้นชอบคนนี้มากกว่าถูกจริตกับคนนั้นคนนี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราวางออกมาเป็นองค์กรธุรกิจแล้วเราได้ทำการวิเคราะห์เนี่ยเราจะรู้ว่าเราจะต้องโฟกัสคนไหนนะคะให้ทำงานอย่างไรให้ความสำคัญทุกคนนั่นแหละเพียงแต่ว่าในการจัดลำดับความสำคัญเนี่ยให้ใครก่อนใครหลังนะคะเพราะว่าหลายครั้งท่านอาจจะมีโอกาสที่มันจะชนกัน นะคะแล้วก็ทำให้แบ่งเวลาไม่มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำเรื่องของการวาง coaching ในการเขียนวิเคราะห์องค์กรตอนต้นเดือนหรือทุกๆอาทิตย์เนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมีการแบ่งเวลาที่ถูกต้องได้นะคะอันนั้นก็คือ ความสำคัญ ของการวิเคราะห์องค์กรและการตั้งเป้าหมายนะคะแล้วก็ข้อที่2ของความสำคัญของเรื่องที่1อะนะตอนนี้ยังอยู่ที่เรื่องที่1นะความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนส่วนใหญ่เวลาทำธุรกิจใหม่ๆไม่ใช่เขาไม่อยากโตเขาอยากโตแต่เขาไม่รู้จะโตไปทางไหนนะคะทีนี้บางทีอ่ะโค้ชเราอ่ะเราทำธุรกิจมานานเวลาเราไปโค้ชคนใหม่ๆเราชอบบอกว่าเฮ้ยก็ต้องมีจิตวิญญาณความเป็นเจ้าของธุรกิจสิแกต้องรู้สิว่าแกจะต้องไปทางไหน คือต้องบอกว่าในธุรกิจนี้เนี่ยคุณจะเป็นใครมาจากไหนก็แล้วแต่นะคะนกทำงานมาเนี่ย1 ใน 100ของคนที่ทำจริงเท่านั้นเองที่จะพอรู้ว่าตัวเองต้องไปทางไหนตั้งแต่วันแรกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทอีกอันหนึ่งของโค้ชนะคะในการ coaching หรือ upline ในการโค้ชก็คือท่านต้องบอกเขาไกด์เขานิดนึงเพราะถ้าเรากางออกมาแล้วในองค์กรเขาแล้วเราถามเขาว่าเขามีเป้าหมายอะไรยังไงเนี่ยบางทีเขาบอกเป้ามาบางทีเขาไม่บอกบางทีเขาบอกเล็กไปบางทีเขาบอกใหญ่ไปตรงนี้แหละท่านจะช่วยเกลาเป้าหมายแล้วก็บอกทิศทางว่าเขาจะ move ไปทางไหนคนเราสำคัญมากนะคะรู้ทิศทางนะคะเกิดความชัดเจนในความรู้สึกเนี่ยก็จะรู้สึกมีกำลังใจคนเห็นความชัดเจนจะรู้สึกถึงความเป็นไปได้ของเป้าหมายที่ตัวเองต้องการมากขึ้นซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีความชัดเจนก็จะทำให้เราเนี่ย เขามีความมั่นใจในทำงานเขาก็กล้าที่จะ move เขาก็กล้าที่จะลงมือทำมากขึ้นนะคะอันนี้สำคัญมากข้อที่2ของการโค้ชเรื่องอะไร เรื่องที่2ที่ท่านสามารถจะโค้ชทีมได้ก็คือการ list รายชื่อและการชวนบางคนบอกอ้าวก็ไม่ใช่ว่าทำธุรกิจใหม่ๆแล้วค่อยคุยเรื่องนี้หรอนะคะนกจะบอกว่าไม่ใช่การ list รายชื่อและการทำเวิร์กช็อปในการยกหูโทรกันจริงๆหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเขาเป็นคนที่รู้ว่าจะต้องชวนยังไงแล้วเนี่ยท่านก็ชวนเขามานั่งโทรศัพท์ด้วยกันแค่นั้นเองนะคะนี่คือจะต้องเป็นสิ่งที่ทำตลอดเวลาเพราะธุรกิจเราคนใหม่คือลมหายใจของธุรกิจนะคะ partner ทางธุรกิจในทุกๆธุรกิจเราก็เช่นเดียวกันท่านอยากขยายสาขาท่านอยากขยายธุรกิจท่านต้องมีสาขาเพิ่มท่านต้องมีคนเพิ่มขึ้นธุรกิจท่านต้องขยายท่านต้องมีคนใหม่ๆนะคะเข้ามาร่วมมือกับท่านร่วมงานกับท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจับเขาคุยกันไม่รู้จะคุยอะไร การ coaching คือการ list รายชื่อ และการโทรศัพท์เพื่อนัดหมายไปด้วยกันนะคะ มันจะช่วยอะไรทำให้เขามีความกล้าเพิ่มขึ้นทำให้เขาหมดข้อสงสัยข้อกังวลในเรื่องว่าทำไมเขารายชื่อหมดนะคะ บางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจว่ารายชื่อใหม่ๆหายังไง หรือเขาอาจจะไม่เข้าใจเรื่องกฎค่าเฉลี่ย หรือเขาอาจจะชวนไม่มากพอแต่เขาเข้าใจว่าเขาชวนมากแล้วนะคะ ซึ่งนั้นถ้าได้มานั่งโค้ชรวมกันในหัวข้อที่2แบบนี้ก็ทำให้เขาคลายสงสัยได้ แล้วก็สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ ข้อที่3ก็คือการสอนงาน นะคะ ในธุรกิจนี้เนี่ยมันมี 3 4 5 ใช่ไหมคะ อันนี้ขออนุญาตเราพูดถึง วิธีการของทางทีมหน่อยนะคะว่า4เรื่องที่ท่านต้องรู้เนี่ยมันมีแค่4เรื่องเองนะคะ มีคนถามนกว่าถ้าทำธุรกิจนี้เนี่ยจริงๆถ้าสอนงานเนี่ยกี่เดือนเป็นนกจะบอกว่าถ้าท่านนะคะสามารถจัดเวลามาพบกับโค้ชของท่านได้ แล้วก็เข้ามาเรียนรู้ตามตารางที่เรากำหนดให้เนี่ย นกใช้ว่าใช้เวลาไม่ถึง2อาทิตย์เนี่ยท่านสามารถพูดคิดทำได้เหมือนกับคนที่อยู่มาหลายๆปีแล้วเลย ที่ท่านจะขาดก็แค่ประสบการณ์เท่านั้นเองนะคะ แต่ต้องบอกว่า มันง่ายมาก แล้วทำไมนกถึงบอกว่ามันง่ายแล้วมันเร็วขนาดนั้น ก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะว่านะคะ การ coaching ไม่จำเป็นต้องเป็นการเข้าแค่ระบบใหญ่เท่านั้นนะคะ บางคนที่เขาต้องการที่จะสำเร็จเร็วเนี่ยท่านสามารถนัดมาโค้ชย่อยได้ เมื่อเรานัดมาโค้ชย่อยแล้วเนี่ยนะคะ เนื้อหาบางอย่างมันง่ายมากๆ แต่ว่าเวลาการโค้ชส่วนตัวการสอนนั่ง coaching กันเนี่ยอยากให้ท่านเนี่ยนะคะสอนพวกเขาในการทำเวิร์กช็อปหมายความว่าเอ้ยเดี๋ยวถ้าไปเจอลูกค้านะ ถ้าไปเจอผู้ร่วมธุรกิจที่เราอยากจะเชิญเขามาเป็น partner กับเราเนี่ย เราอยากจะชวนเขาทำธุรกิจนะคะ เราต้องพูดเรื่องนี้ให้เขาฟังนะ แล้วก็ไม่ใช่ยกให้ทีมงานท่านไปอ่านเอง ท่านก็ต้องลองนะคะ พูดให้เขาฟัง ข้อที่2ก็คือให้เขาลองพูดให้เราฟังนะคะทำไมต้องให้เขาพูดให้เราฟังทั้งที่ในหน้างานจริงๆ ไม่มีผู้ร่วมธุรกิจหรือ partner ที่เขาเรียกว่าเป็นผู้มุ่งหวังกับเราอะ ต้องบอกว่ามนุษย์เนี่ยมันทำงานเป็นกล้ามเนื้อเซลล์กับเรากล้ามเนื้อของเราเนี่ยทำงานแบบเขาสามารถจำได้ทุกอย่างมันมีจิตสำนึกอยู่ ถ้าเกิดปากของเราเนี่ยกล้ามเนื้อของปากเราเนี่ยแล้วก็ร่างกายของสมองของเราเนี่ยได้อย่างน้อยเนี่ยฟังหนึ่งครั้งพูดหนึ่งครั้งเนี่ยเขาเรียกว่ามันเข้าปากพอมันเข้าปากเนี่ยบางทีถึงหน้าสิ่วหน้าขวานเนี่ยเขาจะพูดเนี่ยบางทีเกิดตอนเกิดอาจจะไม่ค่อย smooth นักแต่พอมันเคยเข้าปากมันเหมือนของมันออกอะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำเวิร์กช็อปสำคัญมากเรื่องไหนที่เขาต้องรู้เขาต้องพูดเป็นเราก็พาเขามาทำเวิร์กช็อปอันนี้คือการ coaching เรื่องที่3นะคะโค้ชเรื่องที่4นะคะเจอการไม่รู้จะโค้ชอะไรอันที่1ก็โค้ชไปแล้ว2โค้ชไปแล้ว3โค้ชไปแล้วกำลังทำอยู่โค้ชเรื่องที่4ได้ก็คือกางองค์กรออกมาค่ะสอนเขาเรื่องการติดตามการ guideline ในการสอนเขาติดตามองค์กรและเคลื่อนทีมงานของเขาเข้าระบบนะคะสอนการใช้ระบบแบบเขาเรียกว่าเจาะเป็นรายตัวความหมายคือองค์กรเขาเข้ากางออกมาเนี่ย เขาอาจจะรู้ด้วยว่านะคะเขาต้องทำงานกับใครอย่างไรและที่สำคัญคือเราสอนเขาด้วยว่าในแต่ละจุดเนี่ยจะต้องติดตามยังไงหรือพาไปต่อยังไง หรือจะต้องใช้ระบบเพื่อที่จะทำให้การทำธุรกิจเขามันทุ่นแรงทวีค่าได้เนี่ยต้องทำอย่างไรนะคะ อันนี้ก็คือข้อที่ 4 ก็คือเรื่องการ coaching ข้อที่ 4 นะคะ ในแต่ละหัวข้อรายละเอียดโค้ชอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสหน้าๆนะคะ ก็จะมาคุยให้ฟังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงนกฝากนะคะว่าท่านเริ่มต้นเลยฟังคลิปนี้เสร็จนะคะ ลองเริ่มจับกลุ่มกับทีมงานของท่านนะคะ 1 คน 2 คน 3 คนนะคะ เริ่มวันนี้ทำนะคะ ถ้าลงมือทำนี่คือก้าวแรกที่ดีที่สุดท่านอย่ากังวลเรื่องของการทำให้ดีการทำให้ perfect นะคะนกคิดว่าในยุคนี้เนาะ speed สำคัญกว่า ถ้าเราทำได้เร็วเราจะรู้ว่าอะไรที่เราทำได้ดีอะไรที่เราต้องทำเพิ่ม แล้วเราไปแก้ทีหลังนะคะ รับรองว่าท่านเนี่ยจะมีธุรกิจที่เติบโตแบบ speed คือเร็วกว่า 5G อีกแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอสนับสนุนให้ทุกคนนะคะ ฟังแล้วรีบออกไปทำทันทีภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากที่ดูคลิปนี้เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านโชคดีประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ไปที่บาหลีด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับการ coaching ต่อเนื่องนะคะว่าแล้วจะไปโค้ชใครอ่ะนะคะ เวลาที่เรากางองค์กรออกมาดูแล้วเนี่ยเราจะให้โค้ชใครเราจะให้แบ่งเวลากับใครมากกว่าใครนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆในธุรกิจเราเนี่ยนะคะเป็นธุรกิจที่ให้โอกาสทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าต้องให้เวลาใครเนี่ยจริงๆเราก็ให้เวลาทุกคนนั่นแหละนะคะ แต่เราก็ต้องบอกว่านะคะในโลกแห่งความเป็นจริง เนื่องจากเรามี 24 ชั่วโมงเท่ากัน ก็ต้องบอกว่าใครตั้งใจกว่า คนนั้นก็ควรจะได้เวลาของท่านนะคะ ในฐานะที่เป็นโค้ชไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า เวลาที่เรากางองค์กรออกมาดูแล้วเราอยากรู้ว่าเราจะทำงานกับใครเนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ดูมากๆเลยก็คือว่าเขาเป็นคนที่ทำอะไรบ้างนะคะ ในธุรกิจนี้เราจะพบมากๆเลยว่าทุกคนเข้ามาเนี่ยจะพูดอยู่คำเดียวกันเลยว่าเราอยากสำเร็จนะช่วยเราหน่อยนะช่วยเราหน่อยนะนะคะ แต่ถ้าถามนกว่าเขาทำมาธุรกิจมา 15 ปีกว่าๆเนี่ย อะไรที่ทำให้คนเนี่ย สำเร็จได้จริงกว่า นะคะ ก็คือ เขาทำอะไรมากกว่าเขาพูดอะไรนะคะ ถ้าเขาบอกว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ต้องดูด้วยว่าเขาช่วยตัวเองหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาช่วยตัวเองนะคะ แน่นอนนะคะ คนนั้นเป็นคนที่เราควรช่วยเขาอย่างมาก ๆเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยก็อยากจะเรียนอย่างนี้ค่ะว่า จริงๆแล้วการดูทีมงานเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดถึง refer ไปถึงว่าคนที่เริ่มมีทีมเยอะๆแล้วเนี่ยนะคะ อยากให้ท่านเรียนรู้กับ upline หรือโค้ชของท่านนะคะ ในเรื่องของการทำงานเชิงลึกนะคะ การทำงานเชิงลึกนะคะ เพียงแต่ว่าในณตรงนี้เนี่ยเพื่อให้ท่านเอาไปปรับใช้ได้เลยเพราะหลายคนเป็นคนใหม่นะคะ เรียนการทำงานเชิงลึกเลยเนี่ยอาจจะงง เพราะปกติวิธีการดูว่าเราจะทำงานกับใครเนี่ยเราจะใช้หลักจริงใช่ทวีค่านะคะ อันนั้นคือวิธีการดูคนแบบให้ออกว่า ดูคนออกบอกคนได้ทำงานกับใครดีนะคะ แต่เบื้องต้นวันนี้ถ้าท่านเริ่มมีทีมงานแล้วเนี่ยเอ๊ะแล้วเราจะทำงานกับใคร เราควรจะโฟกัสเขาเลยไหมว่าเนี่ยเขาคือตัวจริงของเรานะคะ ให้ท่านดูง่าย ๆ ก็คือว่าเขาทำ3อย่างที่สำคัญหรือเปล่ากี่อย่างนะคะ3อย่างก็คือ3เริ่มนี่แหละ ถ้าเขาเป็นคนหนึ่งที่ใช้สินค้านะคะ ใช้ยังไง ใช้ทุกอย่าง บอกให้ใช้อะไรใช้บอกให้แนะนำอะไรลองใช้แล้วกล้าที่จะแบบเป็นคนแรกที่จ่ายเงินที่จะลองใช้สินค้าเรื่องนี้สำคัญมากนะคะเรานึกว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆแต่ท่านเชื่อไหมคะว่าหลายคนนะคะในธุรกิจที่นกพบเจอเนี่ยนะคะต้องบอกว่าทุกคนอยากสำเร็จหมดทุกคนอยากมีตังค์แต่ทุกคนไม่ควักตังค์ซึ่งนี่คือกฎข้อแรกของการทำธุรกิจทุกอย่างบนโลกนะคะท่านไม่ลงทุนกับธุรกิจของท่านก่อนนะคะท่านไม่มีทางได้เงินมาฉะนั้นเนี่ยนกค่อนข้างจะดูนิดนึงนะคะว่าใครเป็นคนที่แบบว่ารักสินค้าไหมนะคะดูสินค้าใช้สินค้าไหมแล้วใช้ก็ไม่ใช่ใช้เฉพาะตัวที่อยากใช้ ใช้แบบอยากเข้าใจอยากเข้าถึงธุรกิจเรานะคะอันนี้ก็คือคนที่ใช้แบบที่ว่า ถ้าเขาใช้แบบนี้เนี่ยเขาควรจะได้เขาเรียกว่าการโฟกัสที่เอ้ยคนนี้น่าโฟกัสเป็นคะแนนลำดับที่1เหมือนกับว่าเต็ม3คะแนนให้เท่าไหร่นะคะนี่เป็นคะแนนข้อที่1ที่ท่านควรจะดูว่าเขาเป็นคนที่ใช้สินค้าไหม บางคนก็จะเป็นแบบว่าบอกอะไรใช้เพิ่มไม่เอาไม่นั่นไม่นี่นะคะคือถ้าถามนกนกไม่ได้คิดว่าท่านต้องเป็นคนซื้อเยอะนะคะหรือเป็นคนซื้อจนแบบจนอะไรเงี้ยท่านต้องประเมินกำลังตัวเองให้ดีแต่ไม่ใช่คนที่เกี่ยงที่จะซื้อหรือรู้สึกว่ามันเป็นภาระที่จะใช้สินค้าเพราะนี่คือการลงทุนในธุรกิจถ้าเรายังคิดว่าการลงทุนเป็นภาระเนี่ยคนนี้เนี่ยอาจจะทำงานด้วยยากสักนิดนึงนะคะเพราะว่าเขามี mindset ในเรื่องของการ เป็นเจ้าของธุรกิจน้อยไปหน่อยนะคะเพราะว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องของหลักการการลงทุนในการทำธุรกิจเนาะซึ่งในธุรกิจเราก็ลงทุนน้อยมากๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดอยากสำเร็จนะคะหรือท่านใดอยากจะถูกโฟกัสหรือท่านใดจะโฟกัสใครให้ดูเรื่องอะไรข้อแรกดูเรื่องของการใช้สินค้าเขาใช้ไหมใช้ระดับไหนเชียร์เพิ่มใช้อีกไหมหรือแบบว่าคือเป็นแบบรังเกียจรังงอนใช้นั้นไม่ใช้อันนี้นะคะต้องใช้ทุกตัวนะคะเพราะสินค้าเราเนี่ยนกบอกได้เลยว่า 100% ท่านใช้แล้วว้าวแน่นอนอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลไม่ใช่แบบ หลายๆหลายๆที่ที่แบบว่าบอกให้ใช้แล้วก็ต้องฝืนทนในการใช้มันไม่ใช่แบบนั้นเนาะ ข้อที่2คือเขาเป็นคนเรียนรู้หรือเปล่า ถ้าถามนกว่านะคะคนหนึ่งคนเนี่ยถ้าวันนี้เนี่ยเขาซื้อเป็นแสนเป็นล้านได้นะคะแต่เขาไม่สามารถพัฒนาตัวเองหรือพัฒนาคนอื่นได้นกคิดว่าคนนี้เนี่ยมียอดเท่าไหร่นะคะก็อาจจะเหลือน้อยลงนะคะ upline นกสอนเสมอเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่า เขามาแล้วเนี่ยเขาไม่จะเรียนรู้เลยอ่ะเขาซื้อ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 ขาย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 ไม่ใช่ไม่ดีดีค่ะแต่โอกาสที่เขาจะเป็นคนที่ทวีค่าต่อเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากเนาะเพราะว่าก็ไม่รู้ว่า คือเหมือนกับเราใช้มีดอันเดียวเนี่ยหั่นหมูหั่นหมูหั่นหมูแล้วเราไม่เคยลับคมเลื่อยมีดเลยเนี่ยมันก็หั่นได้แหละแรกๆนะคะแต่หั่นไปนานๆมันก็จะทื่อค่ะแต่ถ้าหั่นไปบ้างแบ่งเวลาลับมีดบ้างแบบนี้นะคะมันก็จะไปต่อได้คนเรียนรู้ก็แบบนั้นเช่นเดียวกันนะคะ ธุรกิจของเรานะคะจริงๆแล้วในโลกใบนี้เนี่ยมีโอกาสมากมายรวมทั้งธุรกิจ Unilever Network ด้วยนะคะ Unilever Network เนี่ยต้องบอกว่าเราให้โอกาสทุกคนเนาะเราให้โอกาสทุกคนหมายความว่า ท่านเนี่ยจะเป็นใครเก่งไม่เก่งเป็นใครมาจากไหนการศึกษาเท่าไหร่เรียนอะไรมา เคยประสบความสำเร็จในชีวิตไหมเราไม่สนใจแต่ถ้าท่านมาที่นี่ท่านเป็นคนที่พัฒนาตัวเอง ท่านเรียนรู้ตลอดเวลาด้วยการทั้งเรียนจากทฤษฎีแล้วก็ลองออกจะเรียนรู้ในการทำจริงๆเนี่ยนกบอกได้เลยว่าท่านเป็นคนหนึ่งที่ซึ่งวันนี้ท่านจะไม่เก่ง แต่คนที่ไม่หยุดนั้นนะคะจะแซงทุกๆคนไปได้เลยนะคะเหมือนกับถ้าเกิดใครเคยได้ยินนิทานกระต่ายกับเต่าก็คืออารมณ์ประมาณนั้นนะเนาะสุดท้ายเนี่ยคนที่ไม่ใช่เร็วกว่านะคะจะชนะแต่คนที่ทำสม่ำเสมอพัฒนาตัวเองสม่ำเสมอคนนั้นแหละจะชนะงั้นเนี่ยถ้าท่านมีทีมงานที่เขามีคุณสมบัติข้อที่2คือชวนอะไรเรียนอะไรหรือชวนมาสอนชวนมาโค้ชอะไรเหมือนครั้งที่แล้วที่ท่านได้ฟังหัวข้อไปแล้วเขามาเรียนแล้วเขาลองลงมือทำไปทำจริงคนคนนี้ก็ควรจะได้คะแนนข้อที่2ติ้งให้เราไปเลยนะคะ ข้อที่3เขาควรจะเป็นคนที่ชวนคนค่ะนักธุรกิจทุกคนนะคะไม่มีใครหรอกค่ะที่ตั้งใจทำธุรกิจแล้วอยากแค่ขาดทุนถูกไหมทุกคนอยากได้เท่าทุนหรือกำไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำธุรกิจให้เท่าทุนหรือกำไรเราต้องยอมรับว่าถ้าเกิดว่าสินค้าในแพลตฟอร์มไม่เคลื่อนเลยนะคะหรือท่านไม่มี partner ทางธุรกิจมาช่วยท่านขยายธุรกิจเพิ่มเลยแล้วก็มีทัศนคติที่ค่อนข้างจะรังเกียจการขยายการตั้งเป้าหมายอะไรแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเรามีหน้าที่ที่เราก็จะต้องปรับเขาก่อนเนาะหรือให้ความรู้ที่ถูกต้องกับเขาแต่อย่างไรก็ตามนะสุดท้ายแล้วนะคะถ้าท่านทำงานกับใครพยายามสอนเขาแล้วพยายามปรับทัศนคติเขาแล้วท่านควรจะทำงานกับใครคะทำงานกับคนที่ชวนคนค่ะชวนคนมาใช้สินค้านะคะโปรโมทนะคะแนะนำสินค้าเราตลอดเวลาอยู่ในจิตวิญญาณของเขาเขาชอบบอกต่อเปิดโอกาสคนอื่นนะคะชักชวนผู้คนมาเป็น partner ทางธุรกิจคนแบบนี้แหละค่ะท่านควรโฟกัสเห็นไหมคะในธุรกิจเราเนี่ยในที่แท้จริงแล้วเนาะเราชวนคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนดีมีคุณภาพเข้ามาแต่สุดท้ายแล้วเราจะทำงานกับใครนะคะก็จะอยู่ที่เขาเช่นเดียวกันว่าเขาจะให้ความสำคัญโดยการลงมือลงไม้ในการทำ3อย่างนี้เท่าไหร่อย่างแรกก็คือใช้สินค้าแบบไหนใช้เร็วไหมใช้มากไหมทัศนคติเป็นอย่างไรนะคะข้อที่2ก็คือเขาเองเนี่ยเรียนรู้ไหมทั้งเรียนรู้ผ่านในระบบนะคะเรียนรู้ด้วยการเข้าห้องเรียนเข้าการประชุมนะคะเรียนรู้ผ่านการลงมือทำจริงด้วยและข้อสุดท้ายถ้าเขาเป็นคนหนึ่งที่รู้ทุกอย่างใช้ทุกอย่างแต่เขาเนี่ยไม่ค่อยอยากจะขยายธุรกิจอันนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นอีกดาวหนึ่งที่ต้องพิจารณาหนักมากๆเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมือใหม่ๆนะคะอยากรู้ว่าต้องโค้ชใครให้ดู3ดาวนี้ใครได้ดาวมากกว่านะคะจริงๆจริงๆขออนุญาตนะก็ต้อง5ดาวนะถ้าไปแบ่งเอาเองแล้วกันแต่ว่าเอาเป็นว่า3ข้อนี้เนี่ย ใครทำนะคะคนนั้นทำครบคนนั้นก็ควรจะได้รับการโฟกัสกับท่านและด้วยท่านนะคะอย่างเขาเรียกว่าเร่งด่วนนะคะแล้วก็เข้มข้นนะคะเพราะเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสที่จะพัฒนาแล้วก็ประสบความสำเร็จกับ Unilever Network ไม่แพ้ใครๆเลยได้เหมือนกันนะคะก็ขอให้ท่านโชคดีในการทำธุรกิจแล้วพบกันในคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ